เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาไปติดต่อราชการเนี่ย เอ๊ะบางทีก็เร็วปรี๊ดเลย แต่บางทีก็ช้ามาก คือจริง ๆ แล้วภาครัฐเขาก็มีเหมือนคู่มือการทำงานอยู่นะครับ เขาเรียกว่าธรรมาภิบาล ซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานมีประสิทธิภาพยังไง และเรื่องก็คือล่าสุดไอ้เจ้าคู่มือเล่มนี้เนี่ยเพิ่งจะอัปเกรดครั้งใหญ่เลยครับ เป็นเวอร์ชั่นสำหรับยุคดิจิตอลโดยเฉพาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการอัปเกรดครั้งนี้มันจะเปลี่ยนอะไรไปบ้าง คำถามนี้น่าสนใจมากเลยนะครับว่า เอ๊ะทำไมรัฐบาลต้องมีกฎในการเป็นรัฐบาลที่ดีด้วยล่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ ก็เหมือนกับที่เราต้องมีกฎจราจรนั่นแหละครับ เพื่อให้ทุกคนใช้ถนนร่วมกันได้แบบปลอดภัย ธรรมาภิบาลก็คือกฎที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่า เวลาเราไปติดต่อที่อำเภอ หรือไปใช้บริการสาธารณะอะไรต่างๆ เนี่ย ทุกอย่างมันจะมีมาตรฐาน โปร่งใส ตรวจสอบได้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันถูกออกแบบมาเพื่อประชาชนจริง ๆ เอาละครับ งั้นเรามาย้อนเวลากลับไปดูกันสักนิดหนึ่ง จุดเริ่มต้นของคู่มือฉบับนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในปีพศ 2546 ครับ ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ประเทศไทยมีกฎหมายที่ชื่อว่า พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โห ชื่อยาวมาก แต่ถ้าจะให้เรียกง่าย ๆ มันก็คือพิมพ์เขียวฉบับแรกที่กำหนดเลยว่า รัฐบาลที่ดีเนี่ยควรจะมีหน้าตาและการทำงานเป็นยังไง นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแต่ละหน่วยงานก็อาจจะมีวิธีการทำงานในแบบของตัวเอง แต่พอมีกฎหมายฉบับนี้ออกมาปุ๊บ มันเหมือนเป็นการเข้ามาสร้างมาตรฐานกลางขึ้นมาเลย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าเราจะไปติดต่อที่ไหน ทุกที่ทุกหน่วยงานจะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ การบริการประชาชนให้ดีที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองครับ หัวใจของพิมพ์เขียวฉบับแรกนี้เลยนะ มันอยู่ในเป้าหมาย 7 ข้อนี้แหละครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น DNA ของการทำงานภาครัฐในยุคนั้นเลยก็ได้นะ ข้อ 1 เลยคือ ทุกอย่างที่ทำต้องเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน 2 คืองานต้องสำเร็จตามเป้าหมายของรัฐ 3 ต้องใช้เงินภาษีให้คุ้มค่าที่สุด 4. ขั้นตอนต่างๆ ต้องไม่ซับซ้อนลดเอกสารลดเวลา 5. ต้องพร้อมปรับตัวอยู่เสมอให้ทันโลก 6. บริการต้องเข้าถึงง่าย แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 7 ต้องมีการประเมินผลงานอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้พัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ จากปี 2546 นะครับ เวลาผ่านไปมาจนถึงปี 2562 โห 16 ปีเต็ม ๆ เลยนะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ปี 2546 เนี่ยเป็นยุคที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนแพร่หลายขนาดนี้ อินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ได้เร็วแบบทุกวันนี้ แน่นอนว่ากรอบการทำงานเดิมที่เคยดีมากๆในยุคนั้น ก็เริ่มจะตามโลกที่เปลี่ยนไปไม่ทันแล้ว และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของคำถามที่สำคัญมากๆว่า เอ๊ะ มันถึงเวลาที่ต้องอัปเกรดแล้วหรือยัง และคำตอบก็คือใช่แล้วครับ ถึงเวลาแล้วจริง ๆ เพราะว่าโลกในยุคใหม่เนี้ยมันมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลย กรอบการทำงานแบบเดิมที่ออกแบบมาสำหรับโลกยุคอนาล็อก มันเริ่มจะไม่ตอบโจทย์โลกที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัลอีกต่อไปแล้วครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีที่สุดเลยครับ หลักการเดิมๆ ก็เหมือนกับระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆ ที่เคยทำงานได้ดีมากๆ ในยุคของมัน แต่พอโลกเปลี่ยนไป มีสมาร์ทโฟน มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ความคาดหวังของประชาชนก็สูงขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมครับ เราอยากทำธุรกรรมออนไลน์ได้ ไม่อยากไปรอคิวนานๆ อยากได้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซอฟต์แวร์ตัวเก่าก็เลยเริ่มแฮงก์เริ่มไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป มันถึงเวลาแล้วครับสำหรับการอัปเดตครั้งประวัติศาสตร์ และแล้วในปี 2562 การอัปเกรดครั้งใหญ่ที่หลายคนรอคอยก็มาถึงครับ นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ นะ แต่มันคือการยกเครื่องครั้งใหญ่เลย เพื่อให้ธรรมาภิบาลของไทยเนี่ยพร้อมสำหรับความท้าทายในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง เอาละครับ เรามาแกะกล่องดูฟีเจอร์ใหม่ๆ กันเลยดีกว่า ฟีเจอร์ใหม่อย่างแรกที่เปลี่ยนไปชัดเจนเลยก็คือเรื่องการวางแผนครับ จากเดิมที่เป็นแผนระยะสั้น 4 ปี คือบางทีจบรัฐบาลก็อาจจะเปลี่ยนทีหนึ่ง การอัปเดตใหม่นี้เปลี่ยนเป็นแผน 5 ปีครับ และที่สำคัญกว่านั้นอีกคือ ทุกแผนที่ออกมาเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ของประเทศในระยะยาว 20 ปี หรือที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติด้วย พูดง่ายๆก็คือ ทุกหน่วยงานจะไม่ได้วิ่งไปคนละทิศคนละทางอีกแล้ว แต่จะมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายเดียวกันในระยะยาว ก็เหมือนกับการปล่อยจรวดนั่นแหละครับ ที่ต้องมีทิศทางที่ชัดเจนมากๆ การอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยนะครับมันตั้งอยู่บน 3 เสาหลักที่เห็นในภาพเลย 1 คือการปรับแผนให้มองไกลขึ้นเป็น 5 ปี อย่างที่เราเพิ่งคุยกันไป 2 คือการทบทวนแล้วก็จัดระเบียบหน่วยงานภาครัฐกันใหม่ ให้ทำงานได้คล่องตัวมากขึ้น และ 3 ซึ่งเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลยก็คือ การสร้างแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางขึ้นมา เพื่อเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ แล้วไอ้คำว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่ายๆเลย ลองนึกถึงแอปในมือถือที่เราใช้กันทุกวันนี้สิครับ ไม่ว่าจะสั่งข้าว เรียกรถ คือมันรวมทุกอย่างมาไว้ในที่เดียวใช่ไหมครับ เจ้าแพลตฟอร์มนี้ก็ทำงานคล้ายๆกันเลย แต่มันเป็นของภาครัฐ มันคือเหมือนเป็นสมองกลตัวกลางเลย ที่จะคอยเชื่อมข้อมูลของทุกหน่วยงานรัฐเข้าไว้ด้วยกัน เป้าหมายหลักๆ เลยนะ ก็คือการทลายกำแพงกั้น ระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ในอนาคตเนี่ย เวลาเราจะไปขอใบอนุญาต หรือติดต่ออะไรก็ตาม มันสามารถทำได้แบบ one stop service จริง ๆ คือทำที่เดียว จบ ไม่ต้องวิ่งไปหลายที่ให้วุ่นวายอีกแล้ว เอาละครับ เราคุยเรื่องนโยบายเรื่องแผนกันมาพอสมควรแล้วนะ ทีนี้มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดกันดีกว่า แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรายังไง การอัปเกรดครั้งใหญ่นี้จะเปลี่ยนประสบการณ์ในการติดต่อราชการของเราไปได้มากน้อยแค่ไหนกัน ใช่แล้วครับคำถามสำคัญมันก็คือ ไอ้เจ้าแพลตฟอร์มดิจิตอลกลางที่ฟังดูยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยในทางปฏิบัติแล้ว มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง เรามาลองดูภาพที่เป็นไปได้กันครับ นี่คืออนาคตที่เป็นไปได้เลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องวิ่งวุ่นไปหลายที่ ถือเอกสารเป็นตั้งๆ เสียเวลาไปทั้งวัน แต่ถ้าแพลตฟอร์มนี้มันสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ ภาพมันจะเปลี่ยนไปเลยครับ เราอาจจะทำทุกอย่างให้จบได้บนโซฟาที่บ้าน ผ่านแค่สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว ไม่ต้องยื่นเอกสารซ้ำไปซ้ำมา การอนุมัติต่างๆ ก็เร็วขึ้น สรุปง่ายๆเลยก็คือ มันจะเปลี่ยนจากความวุ่นวาย มาเป็นความสะดวกสบายที่ปลายนิ้วของเราครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการเดินทางตั้งแต่ปี 2546 มาจนถึงการอัปเกรดครั้งล่าสุดนี้ ก็คือธรรมาภิบาล ไม่ใช่โครงการที่มีวันสิ้นสุด แต่มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดครับ ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดจากการอธิบายในครั้งนี้ก็คือสิ่งนี้เลยครับ การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ทำเสร็จแล้วก็ใส่กล่องวางไว้เฉยๆ แต่มันคือการเดินทางที่ต้องมีการทบทวน ปรับปรุง และก็พัฒนาให้เติบโตอยู่เสมอ เพื่อให้มันทันต่อโลก และความคาดหวังของพวกเราทุกคนที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา มันก็เหมือนกับซอฟต์แวร์ในมือถือนั่นแหละครับ ที่ต้องมีเวอร์ชันใหม่ออกมาให้อัปเดตอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้มันดีขึ้นเสมอ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า ในวันที่ภาครัฐกำลังฉลาดขึ้น ด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัลแบบนี้ มันจะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ อะไรได้อีกบ้าง ที่จะทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้นกว่าเดิม แล้วอนาคตของการบริการภาครัฐที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี จะเป็นอย่างไรต่อไป